มาจากไหน
วัดสุธาโภช
แถวแถววัดสุธาโพธิ์
ครับ
อ๋อแล้วมาทำไมเลย
ขอความช่วยเหลือเนี่ยความ
ขอความช่วยเหลือ ขอให้ใครอะ
ขอเนี่ย
ขอให้หนูค่ะ
โยมเหรอ
จ้ะ
เป็นอะไรทำไม
แฟนหนูติดเตียงค่ะ
แฟนติดเตียง
จ้ะ
อ๋อและโยมเป็นอะไรครับ
เป็น
เพื่อนบ้านก็
พวกกันนะครับ
พวกกัน
ใช่ครับคนรู้จักครับ
ก็ มาช่วย
ใช่ครับ
พาเขามานี่
ใช่ครับคือมาเป็นพวกเพื่อนกันมาใช่ครับ
อ๋อโอเค มากำลังใจให้ <laughs> อ๋อแล้ว แฟนติดเตียง มานานยัง
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนเป็นอะไร
วอดติดเชื้อค่ะ
ปอดติดเชื้อเหรอ อ๋อแล้ว อยู่กี่คน
อยู่กัน2 คนจ้ะ
2 คนสามีภรรยาเหรออ๋อ แล้วก็แฟนติดเตียงก็ไม่ทำงานเลย
ไม่ได้ทำจ้ะก็ต้องคอยเฝ้าดูแลเขา
งานด้วยนะครับเพราะว่าต้องคอยดูสามี
อ๋อก็คือโยมก็คือตั้ง3
ก็
เดือนนี้คือก็ไม่ทำงานเลย
ไม่ได้ทำงานเลย
ไม่ทำงานเลยแล้วเอาที่ไหนใช้ที่ไหนกินนะ
ก็ไม่มีจ้ะ
ฮะ
ก็ไม่มีช่วยๆกันนะคะ
ก็ช่วยกันอย่างนี้
อ๋อก็ ไม่ได้ทำมาหากินเลย
จ้ะ
แล้วเอาที่ไหนใช้นะโยม
ก็เรียกอะไรพวกมั่งอะไรมั่งก็ช่วยกัน คนละนิดละหน่อย
แค่พอช่วยได้ครับ
ไม่ใช่แล้วได้เบี้ยอะไรช่วยบ้างไหมเบี้ยคนแก่เบี้ยพิการอะไรมีไหม
พิการหนูไม่มีมีแต่เบี้ยคนแก่ค่ะเบี้ยยังชีพ
เรียกคนแก่
เบี้ยคนแก่ของใคร
ของแฟนติด
ของผัว
อ๋อแฟนได้เบี้ยคนแก่นะ
เตียง จ้ะ
อ๋อเดือนอันนี้ใช้แต่ละเดือนเหรอ
ต่อเดือนค่ะเติมค่าออกซิเจน
อ๋อ อ๋อแต่ไม่มีลูก
มีแต่เขาไม่ดูแลกันนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ลูก
ลูกอยู่ต่างจังหวัดแบบกรุงเทพเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ลูกของโยมเหรอ
อ๋อลูกเขาก็มีครอบครัวไปแล้วค่ะ
อ๋อมีลูกกี่คน
หนูมีลูกคนเดียว
คนเดียว
แต่ไม่ใช่กับคนที่ติดเตียงนี้
อ๋อและกับคนที่ติดเตียงมีไหม
ไม่มีจ้ะ
และคนที่ติดเตียงเขามีครอบครัวมาก่อนไหม
มีค่ะ
นี่
แล้วมีลูกไหม
มีค่ะ
อ๋อแต่ทั้งลูกเขาทั้งลูกเราก็ไม่ได้ดูแลเลย
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูแล
ต่างคนต่างไป
จ้ะ
อ๋อ แล้วโยมเขาอยู่ที่ไหนนะ
นี่อยู่เนี่ย
อย่าลืมซูม
วัดตรง เขาเรียกอะไรตรงนั้น
ไอ้ตรงนั้นเขาเรียกว่าติดกับ ท่าข้าวอะท่าข้าวแล้วก็ว่าข้ามสะพานมันจะเป็นโรงงานสายน้ำเกลือค่ะ แต่ของหนูอยู่ฝั่งนี้
แล้วเป็นบ้านของโยมเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่อาศัยเขาอยู่
ไม่ใช่อาศัยเขาอยู่ค่ะ
อ๋ออาศัยอยู่
จ้ะ
อยู่กลางทุ่ง
อ๋ออยู่กลางทุ่งปลูกกระต๊อบ
ตบ
เป็น
ปลูกอะไรอยู่งั้นนะ
กระ ตอบอยู่
กระต๊อบอะค่ะกระต๊อบอะค่ะ
กระต๊อบอยู่
อ๋อ
เหมือนว่าเขาให้ดูแลที่ให้เขาหน่อยแล้วมีที่อยู่เพราะว่าเขาดูแล้วไม่มีที่อยู่ใช่ป่ะก็มาคนเขาใจดีเขาก็เลยให้ที่อยู่ไงไม่ต้องไปเช่าให้เสียตังค์
อืม อืม
เพราะว่าเขาเก็บของเก่าด้วยนะนี่เราทำงานแบบหลักวันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่
เข็นของเก่า
อืม
แต่พอมาเจอปัญหานี้ปุ๊บเขาก็จะ ก็ไม่มีรายได้กันทั้งคู่เลยไง
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ โอเค นั้นเดี๋ยวก็ พอดีวันนี้อาตมามีภารกิจ นะยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวจะไป ช่วย วันหลังนะ อาจจะว่าสักวันสองวันก่อน นะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีภารกิจ น่าจะไปวันเสาร์ นะ แล้วอยู่ที่ไหนนะท้องแถวนั้นนะ
ถ้าสมมติว่าไปเส้นนอกก็ก่อนจะขึ้นไปถึงเครื่องมือแพทย์จะขึ้นสะพานไปเครื่องมือแพทย์ใช่ปะแต่
อ่า ขึ้นสะพานเครื่องมือแพทย์
เราจะต้องลอดสะพาน
ลอดสะพาน
อ่าใช่ลอดสะพานไปแล้วมันจะอยู่ซ้ายมือจะมองเห็นเลยตรงกลางทุ่งจะมีกระต๊อบอยู่
ไม่ ลอดสะพานไปปุ๊บก็เข้าไปตรงที่จะไปสุธาโพธิ์ไหม
อันนั้นเข้าสาโพธิใช่ไหมแต่เราไม่ต้องเข้าเราก็ตรงมาตรงออกสายใหญ่อีกทีแล้วเราจะมอง
อ่า อ่า คือ วนวนวนออกมา
รอดจาก
ใช่ใช่
แล้วคือจะกลับมาทางบ้านแพนนี่
ใช่ใช่ครับ
แล้วบ้านอยู่ทางซ้ายมือ
ใช่ครับมองเห็นเลยกลางทุ่งมันจะมีอยู่หลังเดียวแหละ
อ๋อ แล้วมีทางเข้าไหม
มีครับ
จากตีนสะพานเนี่ยไปไกลไหมพอจะเลี้ยวเข้าไป
ไม่ไกลครับก็แค่ลอดใต้สะพานอย่างเดียว
พอลอดสะพานแล้วก็มีทางเข้าเลย
ใช่ครับว่าเราไม่ต้องแยกไปสถาโพธิใช่ปะล่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เลยกลางแยกสถาโพธิไปนิดเดียวเองแล้วก็มองเห็นเลยครับ
อ่าอ่า
มองเห็นทางซ้ายมือ
อ๋อ มีบ้านหลังเดียว
ใช่ครับ
อ๋อได้ได้ โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวจะไปดูแลให้ไปช่วยนะไปเดี๋ยวกลับไปก่อนแล้วกันนะ
หักนะครับ